ขอยืด
เราเป็นดารา
ขอยืดแป๊บนึงนะครับ
วันนี้ขายล่อไหม
นี่แหละครับออนแอร์
มาครับ
อ่ะเป็นไงบ้างกับ feedback เพลง
มาถึงเพลงไหนนะครับ
เพลงพรุ่งนี้เพลงทาซาสีแล้วครับ
โอเค
พรุ่งนี้
ซาสิไปแล้ว
ไปแล้ว
เป็นไงบ้าง
ครับก็ขอบคุณแฟนๆที่ยังคอยแบบว่า support เพลงพวกเราฟังเพลงพวกเราเรื่อยๆซึ่งช่วงนี้เราก็เนื่องจากแบบว่าเป็นการต้อนรับการกลับมาของพวกเรา PROXIE ในเพลงนี้เราก็เลยพยายามจะชีเสิร์ฟคอนเทนต์ให้ทุกคนแบบได้ดูกันฉ่ำๆเลยคือแบบมีทุกเวอร์ชันเลยจะมี
ฉ่ำมาก
dance perform จะมี dance practice จะมีแบบเวอร์ชันไลฟ์จะมีเดี๋ยวจะมีแบบ
full story
full story หรืออาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกอย่างทุกคนเราติดตามครับระหว่างนี้ก็ฟัง original ไปด้วยแล้วก็ช่วยกันปั่นวิวทุกๆคอนเทนต์ของพวกเรา
คือที่ตลกก็คือมีทุกเวอร์ชันรวมไปถึง ออดแอดเวอร์ชันนะครับ
อ๋อใช่
ใช่
ไปเต้นกันได้นะ
อุ้ยต้องเป็นต้องโชว์แล้วล่ะพี่ว่า
วันนี้คุณเต้นมาประกอบผมเห็น
เต้นมาผมเต้นมา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโหเพลงนี้เรียกว่าเป็นแบบ variety ให้ทุกคนเลือกสรรทำ challenge กันมาก ไม่ว่าจะเป็น ออดแอดเวอร์ชันหรือจะเป็นแฟนชาร์ที่ทุกคนได้แบบทำกัน
ใช่
จริงๆก็ขอบคุณแบบทุกๆคนมากๆเลยครับ ที่ชื่นชอบวันนี้โชว์เพลงนี้ไปก็ไม่ได้ใส่ in-ear ก็คือได้ยินเสียงทุกคนเลยแบบว่า ได้ยิน
ว้า
ว่าทุกอย่าง
ยังไง
ยังไง
แต่เห็นบอกว่าต้องทำ challenge ด้วยกับเพลงนี้
ใช่ครับ
เราทำมา challenge ล่าสุด
ตลก
อาบน้ำอาบน้ำ
อันนั้นคือมันตั้งใจหรือว่ามันยังไง
คือผมก็ไม่รู้ทำ challenge อะไรครับ ด้วยความที่เรามันก็ Gen Z อะครับ C cat แมวอะฮะก็ค่อนข้างเก่านิดนึงเราก็รู้สึกว่าถ้าเราเป็นยุคสมัยนู้นอะไรเงี้ยแบบเชื่อว่าหลายๆคนมาเราเศร้าจากเพลงเศร้าอย่างเงี้ยเราต้องแบบ
R&B ไง
R&B ต้องแบบร้องเพลงในฝักบัวแล้วแบบถือฝักบัวไปเป็นเสมือนไมโครโฟนคู่ใจของเราแล้วก็ร้องไห้ไปแล้วก็ร้องเพลงไปแล้วก็แบบอาจจะร้องไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าเรากำลังเศร้าไงฮะเราไม่สามารถแบบ control เส้นเสียงเราให้มันเพราะได้เราจะแบบมีความแบบดื้อดึงมีความแบบโอ้ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองทำขำๆดูแต่ว่าไม่คิดว่าคนจะชอบครับ จริง ๆ ก็หลังจากนี้ก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วครับ
เรารู้สึกไงหลายคนบอกว่ารู้เลยว่าเกิดยุคไหน
ตลกมากคอมเมนต์
เอาแต่ว่าที่ทุกคนเมนต์ว่ารู้ว่าเกิดยุคไหนแปลว่าเราเกิดยุคเดียวกันหรือเปล่าครับ
แล้วถ้าฝั่งนี้จะต้องทำ challenge อ่ะ
ถ้าเป็นเก๋ๆร้องไห้แบบไหน
ถ้าเป็นคุณคุณร้องไห้ใช่ไหมครับ
ใช่
คือโดยปกติแล้ว
นั่งมอเตอร์ไซค์ครับ
อันนี้เรื่องจริงนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วร้องไห้บนมอเตอร์ไซค์ครับ
เออดีนะ
ใช่
แล้วน้ำตาแบบ
มันจะเป็นอย่างนี้
ปื้ดเอาอะไร
แล้วสิ่งที่คุณร้องไห้จริงๆแล้วสิ่งที่คุณทำอยู่คือคุณก็จะถ่ายไปด้วยแล้วก็ให้น้ำตาเป็นอย่างนี้ไปด้วยเรื่อยๆทุกอย่างต้องมีคอนเทนต์ครับเพราะว่าคุณแพ้พี่กันไม่ได้
ซึ่งจริงเราจะมีของเรา challenge อันไหนเพราะว่าพี่กันออกมาแล้วเราอีก5คน
ของคุณนะจริงคุณทำไปแล้วเป็นเวอร์ชันนั่งบนมอเตอร์ไซค์แต่ยังไม่ได้ร้องไห้
ใช่แล้ว
เดี๋ยวรอวันที่อยากร้องไห้เดี๋ยวจะร้องไห้บนมอเตอร์ไซค์ให้ดูแล้วกัน
ได้
วันไหนไม่รู้
แล้วของบิ๊กอ่ะ
ครับของผมได้ไอเดียเป็นเต้นแรงๆแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย
ร้องไห้ด้วยใช่ไหม
ใช่เราต้องร้องไห้เพราะมันเราต้อง express ความแบบรู้สึกเฮ้ยเราแบบร้องไห้โกรธ ก็เลยร้องไปด้วยเต้นไปด้วยครับ
แล้วน้ำตามันจะมาช่วงไหนพี่จะได้จับตามอง
ตลอดเวลา ไหลเรื่อย
ขั้นหนึ่ง
ครับ
อองลี
ผมร้องไห้ ในสระน้ำดำน้ำแล้วก็ร้องไห้
โอเค
ก็คือไม่รู้เลยว่าอันไหนคือน้ำในสระไหนคือน้ำตา
ใช่คือถ่ายตอนผมดำน้ำอยู่ แล้วก็เป็นน้ำตา นี่น้ำตาย้อนขึ้น อ๋อฟองอากาศแล้วครับ โดนเส้น
อากาศไม่น่าใช่น้ำตาครับ
ฟองอากาศจากองลีไม่น่าใช่น้ำตาแต่เป็น
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่ออกซิเจนด้วย
เอาอีกแล้ว
เป็นบุ๋ง
มีเทน
บุ๋งใหญ่บุ๋งใหญ่
เอาอีกแล้วนั่นแหละครับผมก่อน
ร้องไห้เหรอครับ ไม่ร้องครับ
ว้าว
เพราะเราฟังเพลง PROXIE แล้วรู้สึกว่ามีเพื่อนอยู่ข้างกาย
ถูกต้อง
เพลงมันเศร้ามากเลยนะ
เพลงมันเศร้า
จะไม่ร้องเลยเหรอ
คือแฟนชานมันทำให้เขาไม่ร้องไห้ครับทุกคน มันว้าแบบนี้ก็แบบฟังเพลงคือเรากลับไปฟัง Master Track อะ เสียง user มันขึ้นใหม่
อ๋อเหรอ
คือแบบหัวสมองผมจินตนาการไปแล้วว่าต้องมีคนพูดสิ่ง
พี่คิม
ฮะ
ร้องไห้ยังไง
challenge เพลงนี้
อ๋อร้องไห้ครับผมถ้าร้องไห้ก็ต้องเป็นการสายฝนหรือเปล่าครับ
อ๋อเจนเดียวกัน
แต่ว่าเด็กๆอย่าไปทำตามนะมันอันตรายฮะ
ทำไมครับ
อะไรนะครับ
อันนี้เราฝนจริงมาก
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใจ
ไปเดินกุ๊กกัก
จริงๆมาทำเวอร์ชันนี้ออกมาไหม ไอ้เวอร์เนี่ย
คือถ้าลิขสิทธิ์ได้ก็น่าทำ
ได้ก็น่าลองนะฮะใช่
เพราะว่าภาพจำมันจะมาต้นปีมันจะเป็นอันนี้มาก
เป็นไงเพื่อนไหนบอกขายหล่อแล้วไงภาพจำ
คือผมไม่ได้คิดเลยนะครับว่าคนจะชอบกันเยอะแล้วก็แชร์กันเยอะแล้วมัน mass ครับผม
แล้วตอนทำเราคิดมาหรือว่าเรารู้สึกแบบว่า
ไม่คิด
ไม่คิดอะไรเลยครับ
ตอนที่เราคุยกัน6คนนะคือเราแค่รู้สึกว่าเรานึกถึงภาพที่เรา6คนเวลาเข้าร้องคาราโอเกะครับเรารู้สึกว่าเพลงแบบที่มันแบบสนุกสนุกกับมัน
เลิกงาน
เรารู้สึกว่า inner เราตอนนั้นคือแบบคิดซะว่าเหมือนเพื่อน6คนเนี่ยเราเข้าตู้คาราโอเกะแล้วหยอดเหรียญแล้วแบบเรามีโอกาสร้องเพลงได้เพลงเดียวเราขอแค่แบบม่วนจอยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วทำไมเราถึงเป็นนะเพราะว่าต้นปีเราให้สัญญากันไปแล้วว่าปีนี้เราจะมาขายหล่อไม่ขายขำ
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะขายขำครับแต่หลังวันเกิดผมเนี่ยผมขายหล่อแล้ว
เอาอีกแล้วนะ
เอาจริงๆเลย คุณจะไม่เห็นคุณจะไม่ได้เสียงขำจากผมอีกเลย
คุณมีจะเสริมไหมมีการควบคุมตรงนี้ไหมพฤติกรรม
คือจริงๆอะครับคุณว่าอองลีอะไม่ว่าจะขายอะไรอะ ก็ดูดีไปหมดซะทุกอย่างเลย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
พวกอองลีใช้แป้งเป่า
เป็น5 ปีให้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
จะอยู่5 ปีให้ได้นะ
5 ปีให้ได้เลย
คิดไหมว่าโปรโมชั่นนี้มันออกมาแล้วคนชอบเราคิดไหมว่าก่อนสงกรานต์มันจะมี ทำเพลงพิเศษออกมาเลยเพื่อเป็นแนวทางของเรา
น่าสนใจเนาะ
บอยแบนด์เขายังไม่คนอื่นเขาไม่มีเขาขายหรอกเขาเป็นแบบว่าป๊อป
รับทุกเทศกาลดีไงน่าสนใจมากๆครับ
แต่เราสัญญาเราไม่ใช่ครับเราจะขายหล่อไม่ใช่ครับ
มันไม่ทันแต่ถ้าเราตีตลาดออกมาแล้วมันได้เรานี่นะการกลับมาของเรายิ่งใหญ่นะ
ไม่มี
แต่สงกรานต์เนี่ยผมรับรองว่าสนุกแน่นอน
คือสิ่งที่มันเป็นตัวเราเราอย่าไปฝืนเลยไอ้ที่
สิ่งที่เป็นตัวเราอย่าไปฝืนเลย
ตลก
ได้เลย
เราพยายามตลกครับ
จริงๆพวกเราเป็นแบบคนที่หล่อมากๆนะ
เรา
ฝืนที่จะเป็นคนตลก ใช่ครับ จริง อันตลกนี่ของจริงครับ อันตลกคือของจริงครับหล่ออาจจะยัง
พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่
ครับ
manager เราเคยโพสต์ว่าถ้าเวลาแฟนคลับส่งของมาที่ออฟฟิศให้กรุณาจ่ายเงินมาตั้งแต่ต้นทาง ห้ามมาเก็บปลายทาง เพราะว่าออฟฟิศต้องจ่ายเอง ตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างมันมีของมาเยอะไหมอะ
ของใครนะ
ผมว่า มันเคยมีเรื่องราวหนึ่งครับ
เคยมีกรณี
มันเคยมีของผมครับ
อ่ะ
คือผมกำลังสั่งของในแอปพลิเคชันหนึ่งครับ แล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่เรากรอกที่อยู่ด้วยความเคยชินครับเหมือนช่วงหนึ่งแบบเราอยู่ออฟฟิศบ่อย ผมก็เลย save ที่อยู่ออฟฟิศไว้ แล้วก็มีที่อยู่บ้านด้วย แต่มันมีช่วงหนึ่งผมอ่ะส่งที่บ้านน้อย แล้วส่งออฟฟิศเยอะ แล้วด้วยความเคยชินผมก็รีบสั่งของกลัวของจะหมด
อ่า
เราก็ใส่กรอกโค้ดรถเรียบร้อยปุ้ง แล้วเราก็ลืมจ่ายตังค์เราไปบอกว่าไปเก็บตังค์ที่ปลายทางครับ ทีนี้
อ่า
official ก็เลยงงเลยว่าส่งของกลับ ผมก็เลยงงว่าเอ้าทำไมแบบของนี้แบบไม่จ่ายตังค์อะผมก็เพิ่งรู้ตัวว่าเอ้าส่งออฟฟิศนี่นา
ของพี่กันเอง
ผมก็รีบโทรบอกออฟฟิศว่าอย่าเพิ่งตีของนะครับ ของผมเองของศิลปินเองครับ
ตีของครับ
อ๋อนี่คือตัวต้นเรื่อง ไม่ใช่แฟนคลับ
ผมเองครับ
เจอตัวแล้วครับทุกคน
อ๋อ
เออ
ที่ปล่อยให้คาใจมาเกือบปี
ตอนแรกแฟนคลับเขาแชร์กันเขาคิดว่าเป็นแบบแฟนคลับส่งไปแล้วต้องมาไปเก็บเงินกับศิลปินปลายทาง
กันเอง
อ๋อศิลปินเองครับผม
ศิลปินส่งเอง
เจอตัวแล้วครับ
เออ หลังจากนี้ไปจะส่งจะสั่งอีกไหมหรือว่า
สั่งส่งที่บ้านแล้วครับ จะได้เก็บกับที่บ้านครับ เพราะว่าถ้าที่บริษัทต้องจ่ายเองครับ ถ้าที่บ้านให้คุณแม่จ่ายครับ
เออ ร้ายกาจ
เออนะ
Smart one
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝาก
Smart One
MV เพลงเนี้ยอันเนี้ยเพลงเนี้ยกับ challenge ท่าเต้นซาสิ
สาสิสาสิ
อ๋อได้ครับ ก็ฝากเพลงโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ระหว่างพวกเราทาง SaSi ด้วยครับผม SaSi สู้มันให้ทุกวัน No Monday นะครับก็เป็นเพลงแบบน่ารักสนุกสนานนะครับผมแล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่าอาจจะมีจังหวะเร็วนิดนึงผมเชื่อว่าถ้าทุกคนแบบค่อยๆแกะนะครับผมอาจจะแบบเปิดเป็นเวอร์ชัน slow ก่อนก็ได้แล้วก็ถ้าเต้นคือมันเป็นท่าที่แบบ catchy แล้วก็จำง่ายมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบจิ้มแก้มจิ้มแก้มอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พอเต้นแล้วอย่าลืมใช้แผ่นเสียงด้วยนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะครับผม SaSi สู้มันให้ทุกวัน No Monday ครับผม X PROXIE ด้วยนะครับผมก็ฝาก challenge นี้แล้วก็ฝากโปรเจกต์นี้นะครับระหว่างพวกเรา PROXIE กับทาง SaSi ด้วยนะครับก็ขอให้ SaSi นี้อยู่ในใจของทุกคนแล้วก็ของดีราคาถูกคุณภาพย่อมเยาก็เฮ้ยพูดผิดครับของดีคุณภาพดีราคา
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
อ่
ย่อมเยา
เอ
า
อ
ราคา 39 บาทเท่านั้นนะครับมีทั้งหมดหลายสูตรด้วยกันแล้วแต่ว่าทุกคนชอบสูตรไหนทุก
แต่ใช้เวลาจะหมดแล้ว
ครับ
สูตรเรียกได้ว่าตอบโจทย์กับทุกๆคนแน่นอนอยากให้ทุกคนแบบกล้าคิด
ได้หนึ่งสูตร
ครับ
กล้าทำมีความฝันแล้วก็มีความมุ่งมั่นและมีความมั่นใจในการออกไปใช้ชีวิตนะครับผมฝากด้วยครับ
แค่แป้งกระป๋องเดียวด้วยนะ
15 ปี
กระป๋องเดียวเนี่ยมั่นใจตลอดเลย
ถูกต้องครับมั่นใจตลอดทั้งปีครับผม
ยืนยันว่าถ้าเต้นไม่ยาก
ไม่ยากครับ
ไม่ยากแต่อาจจะเร็วนิดนึงครับ
ไม่ยากครับ
อ่ะเดี๋ยวยืนเป็นแผงอ่ะเดี๋ยว insert เขาจะได้
อ่ะขอหนึ่ง step ขอหน้ากระดานแล้วขอหนึ่ง
อ่า
step
ได้เลยครับ
พร้อมกันหรือเปล่า
มา ครับ
อ่ะพร้อมกันนะ
อ่ะได้ครับมา
กล้องพร้อม speed ไป
5 6 ซาซีซาซีแป้งปองสีสู่มัน
ซาซีซาซีแตงปองซีสูมัน
ให้ทุกวัน
ให้ทุก
No Monday ปะตึกโทเมโทโทนอัพอัพผิวสวยไบรท์คุมมันให้ทุกวัน
บาท
No Monday ประมาณนี้ครับ
พี่การไปขาขา
ไม่เดี๋ยวมันตีโดนโต๊ะ
โอเคโอเคใช่
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
เดี๋ยวโดนโต๊ะประมาณนี้คร่าวๆครับ
ขอบคุณครับอ่ะ insert ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
จานวิกอีกสักนิดนึงบนหน้าผาก ครับถอยหลังใช่ไหมครับ อ๋อรอแป๊บนึงนะครับ
อ่ะหนุ่มๆกล้องสีแดงนะตรงกลาง
ครับโอเคครับ
สีแดง
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ขอมือถือขอสายตากล้องนี้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอกล้องนี้ก่อนนะคะสายตา
ได้ไหมนะ ขอนี้นิดนึงนิดนึง ไปไปไป
ครับ ได้เลยครับ
หนึ่งสองโอเคลูก กล้องนี้นะคะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอบ๊ายบายหน่อยค่ะขอบ๊ายบายกล้องนี้หน่อย ขอกล้องนี้ค่ะขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบ๊ายบายหน่อยขอฮัทชื่อหน่อยฮัทชื่อหน่อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไหมเคไหมทุกคน
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับพี่ครับครับ